สวัสดีครับ สมาชิก GIFFARINE ทุกท่าน รวมถึงสมาชิกแฟนเพจนะครับของ GIFFARINE ช้อปปิ้งช็อป รับสมัครสมาชิก และตัวแทนจำหน่าย by ไพรัตนะครับ ก็วันนี้ ยินดีที่จะพา ทุกท่านนะฮะรวมถึงคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าเข้ามานะครับ มาดูสินค้า โดยรวมของ GIFFARINE เรานะซึ่งมีมากมายหลากหลายชนิดนะครับ เดี๋ยวเรา มาติดตามชมและดูสินค้าเลยนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ สักครู่นะครับ ครับก็สินค้าของเรานะฮะก็จะมี ตั้งแต่ ยาสีฟันนะครับ ก็จะมีสูตรสมุนไพรนะครับ หลากหลายชนิดนะฮะ แล้วก็มีแปรงสีฟันด้วยนะครับ นะครบวงจรเลยนะครับ ของใช้ในครัวเรือนนะครับ น้ำยาบ้วนปากก็มีนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมุมผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสุขภาพนะครับ นะเป็นพวกเวย์โปรตีนนะฮะ แล้วก็ น้ำดื่มนะฮะชงดื่ม ทับทิมนะครับ ตัวนี้บำรุงผิวพรรณ นะเป็นคอลลาเจนนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับนะส่วนด้านหน้านี้ก็จะเป็นนมอัดเม็ดของเด็กมีหลายรสชาติให้เราเลือกนะฮะ นะเป็นมุมผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับเด็ก นะส่วนต่อมาก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้ใหญ่ นะครับสำหรับผู้ใหญ่ นะ โดยเฉพาะน้ำมันปลานะน้ำมันปลานะ น้ำมันปลาตัวนี้จะขายดีมากนะฮะ นะช่วย ลดปัญหาในเรื่องปวดขาปวดข้อปวดเข่าข้ออักเสบเกาต์รูมาตอยด์นะฮะ ตัวนี้น้ำมันปลานะครับ ก็จะเป็นสินค้าที่ขายดีนะครับ ที่ผมขายอยู่เป็นประจำนะครับ แล้วก็จะมีเซซามิเอสงาดำนะครับ ตัวนี้ นะครับ เซซามิเอสงาดำเป็นแคปซูลนะครับ สินค้าเรามีอย.รับรองนะครับ เพราะนั้นทานได้อย่างปลอดภัย นะงาดำก็มีสรรพคุณ ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ตามท้องตลาดก็จะขายดี แต่ของ GIFFARINE เรา จะ ถ้าเป็นสมาชิกนะฮะก็จะ ซื้อในราคาพิเศษ นะในราคา สมาชิกนะครับ ตัวนี้ ทานแล้วดีนะฮะ นะครับสรรพคุณก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ งาดำนะครับ แต่เราไม่ต้องมาคั่วกินเองนะฮะนี่เป็นแคปซูลนะครับ มีอย.รับรอง นะฮะ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับเครื่องสำอางนะครับ ตอนนี้ที่ขายดีก็จะเป็น ไฮยาเซรั่มพวกไฮยานะฮะตระกูลไฮยาต่างๆบำรุงผิวหน้านะครับ นะแล้วก็บำรุงผิวนะครับ ตอนเช้าตอนกลางวันตอนกลางคืนมีหมดนะครับ เครื่องสำอางเราก็มีนะครับนะฮะ สูตรหอยทากก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น UV กันแดดนะครับ นะฮะ SPF 50 PA บวกบวกบวกนะครับ นะสินค้าเรามีเยอะมากนะครับ นะพวกครีมอาบน้ำบอดี้โลชั่นต่างๆนะครับ สนใจ จะสมัครเป็นสมาชิกนะครับ ผมไพรัช ฮุบเจริญนะครับ ผู้ดูแลเพจนี้ยินดีเป็นผู้แนะนำนะครับ พอสมัครสมาชิกแล้วเราก็สามารถซื้อสินค้าได้ในราคาสมาชิกเลยนะครับ ก็ มีบัตร member card ให้นะฮะค่าชุดสมัครสมาชิกก็อยู่ที่ 180 บาทนะครับ นะอันนี้ก็เป็นศูนย์ GIFFARINE ที่ดอนเมืองนะครับ นะสนใจติดต่อสอบถามก็ inbox ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีให้คำแนะนำฟรี นะครับ สำหรับวันนี้ เพจ GIFFARINE Shopping Shop รับสมัครสมาชิก และตัวแทนจำหน่าย by ไพรัชก็ขอจบการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในไลฟ์สดคราวหน้า ขอให้สุขภาพดีมามีความสุข สวัสดีครับ